สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปี 2022 นะครับ พบกับ YONJUNG channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมีปาร์ตี้ที่บ้านนะครับ ต้อนรับปีใหม่กัน ผมกำลังจะออกไปซื้อ อาหารมาทำเมนูนะครับ วันนี้เราจะมีเมนูอะไรนั้นรอติดตามชมนะครับ วันนี้รับรองว่ามีเมนูเด็ดๆแน่นอนนะครับ ตอนนี้กุ๊กไก่กำลัง รอที่จะทำเมนูที่อยู่ที่ร้านนะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะออกไปซื้อของนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ครับ ตอนนี้ผมกำลังมาถึงร้านจีนนะครับ ว่าจะมาซื้อของ ไปทำเมนูนะครับอันหนึ่งนะให้มันเป็นแบ่งเป็นสองที่เลยไม่ต้องใส่ตรงนั้นหรอกเอาขึ้นมาเหมือนเดิม
เหรอ บอว่าซะนี่แหละ
มันใหญ่เกินเดี๋ยวต้องไปใส่ตรงนี้อีกตอนนี้เชฟยังไม่ทันปรุงนะครับเถียงกันใหญ่แล้วครับ
เออเถียงกันใหญ่แล้ว
กับตากล้องอ่ะ
เถียงกันใหญ่ให้ปรุงซะก่อนมัน
อันนี้ ปรุงก่อนแล้วค่อยใส่เนาะ
ตอนแรกใส่นั่น
ข้างในเป็นอะไรครับ
เอา
แนะนำหน่อย
เอาต้มแซ่บค่ะ
ต้มแซ่บเหรออ๋อ
ต้มเนื้อเปื่อยค่ะต้มแซ่บ
แซ่บ
ค่ะต้มแซ่บเดี๋ยวอันนั้นก็ กำลังรอให้เปื่อยอยู่แล้วก็จะปรุง
แล้วไปดูอันนั้นข้างในก็เป็นขนมจีนนะครับ ขนมจีนกินน้ำเงี้ยวหรอกโอ้โหหม้อใหญ่เลยวันนี้ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องแย่งกันเอามันมะเขือเทศอันใหญ่มาแล้วนี่ นี่ขนมจีนครับ สวยอันนี้เชฟจากพะเยาครับทำขนมจีนน้ำเงี้ยวเชฟจากภาคเหนือมาปะทะเชฟ ภาคอีสานนะครับ
ใส่กับมะเขือส้ม
ต้องไปเกินร้อยเอ็ดใส่กับมอนี่ อันนี้เขียส้มเขียส้มนี่ ผักแพรวมีเนี่ยผักแพรว
ก็หั่นแล้วมะเขือส้ม
ไปเบิดเลย
มะแพร้วบ่มีกะ
มีแต่ผักสลัดไง
ใช่
ครับผม อย่างอีก ค่อยยกดีกว่า
หืม
เจ้าถือกล้อง
เอามา
ถือกล้อง
จะยกเลยเทปุ๊บใส่ปั๊บเลยนะ นั่นแหละ กิน2 วัน 2 คืนได้เลยนะ
แต่เราไม่ต้องเอาออกเยอะนะเพราะมันจะเสีย
โอเค
ต้องไปเฮ้ย
โอ้โอเคค่ะ
ได้ไหมนะได้ไหมได้ไหมเนี่ยผมยกให้แล้วเดี๋ยวเอาขึ้นข้างบนไหมใช่ไหม
ได้ได้ ได้ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะได้เลยค่ะ
อ้าวครับผม
ใจรักนะคะ
ใจรัก ถ่ายไม่เป็นใจรัก เดี๋ยวเป็นแล้วเดี๋ยวเขาหัดให้ โอ้อันนี้ ผัก กับลาบครับเนี่ย เดี๋ยวต้องใส่ตะแกรงใส่ถาดก่อน ผมจะเอาถาดไปใส่หมูอีก นี่ครับยังไม่หมดครับยังไม่หมด นี่คืออย่างวะ
เอาข้นๆ
อุปกรณ์ ก่อนหลายอย่าง
เห็นว่า ก็ไก่ดูสินี่เห็นไหมขนาดนี้ยังข้นอยู่เลยเยียกา เพราะว่า ว่าเลี้ยวสั่นว่าโอ้
โอ้มีนี่มีผักชะอมด้วยใช่ไหม
ได้จะอมด้วย
โอ้ยพริกขี้หนูสวยมาก
ค่ะอันนี้รอเก็บมางานนี้โดยตรงนะคะ
โอ้โห เหลือผมจะเอาทำเป็นพริกดองน้ำปลา
นะคะ
ถ้าเหลือนะ
ทำอะไรก็ทำไปเถอะค่ะเพราะว่างานนี้พลีชีพโดยตรงเอามาให้หมดแล้วค่ะ
พีชีพเลยมา ทำสุดฝีมือใช่ไหม
ค่ะทำสุดฝีมือ
ไม่อร่อยไม่ได้ใช่ไหม
ไปสิ วางได้ว่าได้ เตรียมตัวไว้2 อาทิตย์เลยค่ะปานเป็นเจ้าของงาน แต่อย่าหัวนะไกล
เรา ใช่แล้วเจ้าของงานนั่นแหละคือเจ้าของงานร่วมกันบอกว่ามันเป็นปีใหม่รวมๆกันไง
หมดสนุกอ่ะ
หมดสนุกเลยถ้าขาดไอ้เชฟ กับนักร้องอยู่ในนี่หมดอะเหมา
เพราะว่าสัญญากับน้องๆไว้ไงว่าจะแกงอันนี้ให้กินแล้ว เจ้าก็ว่าอาทิตย์ที่แล้วนั่นค่อยนั่งหมกอันนั้นน่ะ
สำคัญเลยครับนี่
วันหนึ่งเต็มๆนะพวกอะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์
แกงหางหวายใส่เห็ด
นึ่งจนค่ำมืดนะ
เห็ดอะไรนะเห็ดผึ้งเหรอ
หมกจนค่ำมืด
แกงหางหวายใส่เห็ดผึ้งนะครับ
ห่อหมกอ่ะฮันนี่มัชรูมอ่ะ
อ๋อที่อาทิตย์ที่แล้วที่พี่ไก่
อันนี้สองเมนูก่อนนะครับเดี๋ยวสามเมนูแล้วตอนนี้ได้ไป
นั่นแหละหมกนั่นแหละที่ส่งให้นั่นแหละ
สามเมนูนะครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวแล้วก็ต้มแซ่บ แล้วก็แกงหางหวายใส่เห็ดนะครับใส่เห็ดผึ้ง
ใส่เห็ดแล้วใส่กระดูกหมูค่ะ
ใส่กระดูกหมูด้วยแล้วมะละอะไรนะไอชะอมด้วยใช่ไหม
ค่ะ แกงเหมือนแกงบ้านเราอ่ะแกงป่าบ้านเราค่ะ
โอเค เดี๋ยวเหลือลาบอีสานกับลาบเหนือนะครับปะทะกันอีกอ้าวหมูทอดอีกครับผม เดี๋ยวผมจะทำข้าวผัดไปหน่อยนึง
คนเงินผัวเสียเป็นพันมาตูว่าเฮาหลักแหม
โอ้ อันนี้ ผั ก แก้มลาบนะครับสวยมากเลย
เราวันนี้ผู้ใดเขาใกล้ผัวว่าได้สิเอาผัวเพิ่นหมด
ไอ้นี่น้อง เจี๊ยบเป็นคนทำนะครับสวยมากสวยมากเดี๋ยวผมเอาไอ้มะเขือกับอันนี้หั่นใส่ก่อนแล้วก็จะปิดไว้ก่อนครับผม
เออ
ครับตอนนี้ก็ นี่ ลาบเหนือนะครับเมนูลาบเหนือ นะครับเมนูลาบเหนือกันแล้วงั้นนี่เนี่ย
ก็ไม่ได้ใส่ ไม่ได้เอามา อยู่บ้าน
นั่นสมาธินะครับนะ
ไปเหรอ
นี่ก็เป็นข้าวผัด
เออ ซับอยู่บ้าน หูดีกะ
ครับนี่เป็นเมนูข้าวผัดนะครับข้าวผัดธรรมดา เอาไปกินกับลาบกับอะไรได้นะครับ นี่เป็นเมนูสุดท้ายครับ ลาบนี่ทำไปแล้วครับเอากลับไปบ้านแล้ว เดี๋ยวตามไปดูที่บ้านอีกทีนะครับ ครับนี่ก็ แม่ครัวนะครับ ยังเมนูยังไม่เสร็จครับยังหลายรายการอยู่แต่ว่าพักเหนื่อยกินข้าวกันนะครับ อันนี้ก็ชอบขนมจีนกินขนมจีนไปก่อนนะ อันนี้ทางนี้กินอะไรครับ
ต้มแซ่บค่ะ
ต้มแซ่บนะครับนี่ยายไก่นะครับวันนี้ทุ่มสุดตัวครับ ทุ่มสุดตัว หมดเทหมดหน้าตักครับมานอนที่นี่เลยไม่ไปไหน
มาเบิ่งงานหมอลำ
คืนนี้ นี่ดูสภาพวันนี้นะครับและกับคืนนี้จะอันไหนจะสวยกว่ากันเอาครับเดี๋ยวเจอกันที่บ้านงานนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็นี่เป็นบรรยากาศยามบ่ายนะครับแดดแรงแดดดีนะครับ วันนี้โอ้ลุงมิกเอาโต๊ะเก้าอี้มาเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอทีมงานมาจัดสถานที่นะครับ อันนี้ก็ ใส่โค้กใส่อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดสถานที่กันตรงนี้ก่อน เดี๋ยวรอทีมงานมาก่อนนะครับ นี่อาหารมาถึงบ้านแล้วครับเนี่ย นะครับ เดี๋ยวจัดสถานที่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้นั่งดื่มนั่งกินกันแบบสบายๆในการงาน ปาร์ตี้ต้อนรับปีใหม่นะครับล่ำลาบรรยากาศร้อนๆนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมี รายการ ทำเมนูใหม่ๆมาให้สำหรับคืนนี้นะครับ ก็โอเคครับ ก็ล่ำลาบรรยากาศนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีปีใหม่กันทุกๆคนนะครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆท่านนะครับ ก็ขอให้มีความสุขในตลอดปี 2022 นี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากครับที่ให้กำลังใจมาทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ YONJUNG channel นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ